โอเคแล้วผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็หลังจากที่หายกันไปนานนะครับกับคลิปเล่นซ่อนแอบใน Blox Fruits นะครับผมนะเรานี้กลับมาแล้วนะครับผมนะมากับก็มาเล่นที่เกาะบิ๊กมัมนะครับแล้วก็ของเกาะคาตาคุรินะครับผมนะซึ่งจะกฎจะเหมือนเดิมเลยนะครับก็คือห้ามเปิดเคนนะคนหาห้ามเปิดเคนหานะครับนะแล้วก็คนที่แอบนะครับห้ามเวลาแบบเลือกที่แอบแล้วคือห้ามเปลี่ยนนะครับผมนะห้ามเปลี่ยนนะประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ ที่นะครับที่เราจะเล่นในวันนี้เนี่ยก็จะเล่นที่เกาะของบิ๊กมัมนะครับนะเกาะขนมหวานนะครับเกาะลูกอมอะไรพวกนี้นะครับนะคือเลือกได้เลยครับจะไปเกาะไหนเนี่ยมีละแวกนะ3เกาะเนี่ยเลือกได้เลยครับแต่ขอแค่อยู่ในละแวกนี้นะห้ามไปเกาะอื่นนะครับประมาณนี้ ก็วันนี้ปกติวันนี้มากัน6คนนะครับนะรวมผมด้วยนะครับนะก็ผมเป็นคนหานะคลิปนี้ผมตั้งใจหานะนะครับนะแล้วก็คนแอบจะแอบกันประมาณ5คนนะครับผมนะซึ่ง มันไอคลิปที่มันผ่านมามันจะเป็น10กว่าคนใช่ไหมประมาณ 8-9 คนอ่ะประมาณเนี้ยมันจะเยอะใช่ไหมแล้วจะหาประมาณ2คนนะครับแต่วันนี้มาหาคนเดียวก็คือผมนะครับโซโล่เลยนะครับแล้วพี่เปอร์นะพี่เปอร์นะครับมาพี่เปอร์ด้วยวันนี้พี่เปอร์เป็นคนแอบอย่างพี่เปอร์วันนี้พี่เปอร์ครับ
ใช่ครับใช่ครับสวัสดีครับ
นะครับพี่เปอร์นะครับลูกน้อง san kung ครับมาด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวจะให้ได้เห็นมุมมองของคนแอบของพี่เปอร์วันนี้นะครับนะก็คือเดี๋ยวพี่เปอร์จะเป็นคนแอบนะครับแล้วก็ให้ดูมุมมองนะครับซึ่งไม่มีอะไรมากนะครับเงินรางวัลนะครับในวันนี้ <laughs> มีอยู่นะครับใครที่เป็นฝ่ายชนะได้รับ200บาทนะครับส่วนถ้าเกิดคนหาเป็นฝ่ายชนะก็คือผมก็ต้องไม่เสียเงินนะครับนะก็จะไม่เสียเงินไงชิวๆไงเป็นไงนะครับแต่ถ้าเกิด ผมหาไม่ครบนะครับภายในระยะเวลากำหนดก็คือ30นาทีเนี่ยก็เสียเงินไปตามระเบียบนะครับผม <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวมาพี่เปอร์เดี๋ยวเรามานี่ก่อนคือมันต้องมีเวลานับเวลานับแล้วก็เวลาแอบให้เวลากี่นาทีดีครับพี่โอเค
ได้ได้ ก็มันซ่อนได้สามเกาะใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับซ่อนได้3เกาะงั้น
ห้านาทีก็ได้5 นาทีก็ได้ห้าหกนาทีก็ได้
แล้วคนให้คนหาไปปิดตาตรงไหนครับปิดตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่ได้เลยเอาแบบซูมแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งก้มลงพื้นไปเลย
ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์จอใน Discord ก่อนนะครับเพื่อแบบให้น้องๆเขาได้ดูว่าผมไม่ได้โกงนะครับผมให้น้องๆอดีตลูกแคนผมนะครับวันนี้มาเล่นกับอดีตลูกแคนทั้งนั้นเลยนะครับผม
อ๋อพี่ก็เป็นอดีตลูกแคนเหรอ
ไม่ใช่อันนี้พี่เปอร์เป็นคนดัง special พิเศษ
โอ้ย
นะครับไอซ่อนแอบครั้งหน้าจะชวนเจมมี่ san kung มาก็ได้นะครับรอบนี้มาพี่เปอร์ก่อนไงนะครับ จะเริ่มซ่อนเลยพี่เดี๋ยวผมนับเวลาก่อนคนหาปิดตากี่นาที
5 นาทีหกนาทีเจ็ดนาทีก็ได้เออ
5 นาทีก็ได้พี่มา
คนอื่นหาที่แอบกันหมดแล้ว
ไหนคุณสตรีมมี่โหลดหน่อย ปิดเกิน
เอาพี่
เดี๋ยว
หาเลยก็ได้คนพร้อมหมดแล้วพี่ชิโร่คนพร้อมหมดแล้วหาได้เลย
ใช่ใช่ใช่หาอะไรก็ได้
อ๋อ โอเคมางั้นเริ่มนะครับผม
นี่พี่ไม่
เดี๋ยวนะ
เออ
เคยมีประสบการณ์ซ่อนแอบในแมปนี้นะ
เออว่าหมดแล้ว
ย้ายย้ายย้าย
เลซี่ถ้าไม่เลซี่ถึงพูดนี้ถ้าเขาขึ้นมาได้มาเขาเจอเราเลย
ไม่ไม่พี่จิโกะหาไม่เจอ หรอก
เดี๋ยวนะ
อี
เดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ก่อน
ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะ
พี่เลซี่เขาจะเจอเราเลยเลซี่เขาจะเจอเราแล้ว
ไม่นะไม่นะ
เฮ้ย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 เดี๋ยวอยู่ไหนเนี่ย
เกือบ เกือบ
ไหนเช็คทุกซอกมุม
โอ้โห
โอ้พี่ก็งง
ไม่ประมาทนะครับเนี่ย
สาเหตุที่แบบ
เมื่อกี้
สาเหตุที่แบบผมนะครับไม่อยากแบบว่าเป็นคนหาคือแบบท้ออ่ะเพราะว่าแบบไอเป็นคนหามาคลิปนึงละนะครับไอคลิปแบบสมัยนู่นน่ะ King of Duo ยุคแรกๆอ่ะนั่นน่ะคือท้อเลยหากับ
ผม
หากับพีใช่พีเป็นคนหานั่นคือท้อมากโลกสองมันแบบมันใหญ่อ่ะพี่เปอร์เนี่ยมีพิรุธนะเนี่ยพี่เปอร์ไป
ขึ้นมาได้มา
อืม
แอบไหนวะพี่เปอร์ไปแอบไหนวะ
เขาบอกว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ย
โอ้โหแล้วที่ไหนมันอันตรายสุดวะเอ้ยอย่าบอกนะว่าเดี๋ยวนะ
นี่ทุกคนเจอ
มันมีนี่เดี๋ยว
ที่
ที่ปลอดภัยสุดที่ไอ้ที่อันตรายสุดพี่ปลอดภัยสุดเดี๋ยวนะ ทุกเล่มสมุดแล้วเนี่ยหาไม่เจอเนี่ย
ผู้เล่นสมุด
ผมบอกเลย
เอ้ยอยู่ใน
บอกเลยพี่ชิโร่อยู่ใกล้เมื่อกี้พี่ชิโร่อยู่ใกล้ผมไปเลซี่มากอะแบบยืนซ้อนกันเมื่อกี้ถ้าพี่ชิโร่เข้ามาเจอเลย
ผมว่า
เขาไปแล้วเขาไปจากเกาะที่เราอยู่แล้ว
ไอ้เกาะเค้ก ไอ้เกาะเค้กนี่มันรู้สึกยังไงนะเดี๋ยวก่อน
ตีบิ๊กมัมได้คิวจัด
เฮ้ยกดผิดเอ้ยไม่เห็นกดผิดเชี่ยเผลอไปเปิดเอ้ยแต่ไม่เห็น
พี่ชิโร่หัวแล้วพี่เอาตัวอีออกเถอะพี่
ชิโร่จะเหลี่ยมมาบอกเหอะชิโร่ยอมรับมาเหอะ
ไม่เหลี่ยมพี่เมื่อกี้เกาะผมว่าเกาะนี้ไม่น่ามี
พิมพ์นี่เงียบๆนะ
เพราะมันแคบ
ไปสามรอบกูแค่นั้นแหละ
ฮะ อะไรวะ
ไม่อยาก spoil พี่ผ่านผมไปสามรอบพูดแค่นั้น
โอ้
เฮ้ยก่อนนั้นนี่พี่สำรวจตอนไหน
เฮ้ย
อ๋อก่อนหน้านี้ อ๋อรู้แล้วไอ้เกาะอันนี้แน่คาตาคุริแน่เลย
มันมีคนแอบคู่
คู่ดูโอเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
แต่มันมีคนแอบคู่ดูโอคนนึงคู่ดูโอคู่นึงแล้วก็ที่เหลือเป็นแยกที่เหลือเป็น
แล้วก็แยกกันหมดเลย
แล้วพี่
แยก
ก็คือ
เปอร์อะ
เลย
พี่เปอร์แยก
แยกแยก
ผมแยกเว้นแยก
พี่เปอร์คนเดียวเหรอพี่
ไม่แยกเหมือนกัน
ใช่
โอ้โหคนเดียวเลยเหรอพี่โอ้โห เกินไปว่ะ
พี่เปอร์แยกเว้นแยกผมแยกถึง
พี่โกะมาหาเว้นแล้ว
มีคู่คนหนึ่งไง
นะเดี๋ยวเช็คละเอียดแบบคิมนี่ทุกซอกมุมของเกาะแล้วกัน
โอ้โหทุกซอกทุกมุมของเกาะด้วย
ซอกเกาะ
กี่รอบก็บอก
แสดงว่าคิมมันอยู่เกาะไอเกาะคาตาคุริแน่เลยแต่แบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะคิมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเอาดิ
เฮ้ย
ใครคิดว่าที่พี่ชิโกะหาเจอก็กดไลค์ด้วยนะฮะ
พี่ชิโร่อะอันนี้พี่ชิโร่ไปใกล้ๆเว้นน่ะหลายรอบแล้วเห็นอยู่
ตอนแรกพี่เห็นชิโร่อยู่ใก
พี่ผ่าน ผมรอบที่สี่แล้วนะ
ล้คนที่ชื่อเคหลายรอบมากเลยนะ
บอกก่อน
อ๋อใกล้เว้นเหรอพี่
พูดความจริงได้อันนี้พี่ชิโร่ว่าอยู่โคตรใกล้แบบใกล้โคตรแบบใกล้ของใกล้เว้นเลย
แล้ว ทำไม NPC มันไม่เรียงกันเป็นกลุ่มอย่างนี้ หรือว่ามัน
เฮ้ย
<laughs> มันนำทางไง
จะ อ๋อนำทางเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มันก็ปกติ
เออ
เอ้ยมี ไขคดีอย่างงี้อ้าวเดี๋ยว มันมีต้องมีอะไรแน่เลยตรงนี้เดี๋ยวเรา NPC มันอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ มันเดินมานำอย่างเงี้ย เดี๋ยว
อี
มัน NPC มันนำอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อน แสดงว่ามันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่เลยแสดงว่ามันต้องมีคนอยู่แถวนี้แน่เลย NPC นำทางมาแล้วเดี๋ยว
ระหว่างที่รอพี่ชิโกะหาแล้วก็ดูความน่ารักของเว้นด้วยนะ
NPC นำทางมาแล้วเดี๋ยว
ระหว่างที่รอพี่ชิโกะหา
เฮ้ยเป็นไปได้เหรอมันไม่มีได้ไงอ่ะเดี๋ยวก่อน เฮ้ย ทำไมคนหามันรันทดอย่างนี้วะเดี๋ยว
แต่อยู่โคตรใกล้วิปเปอร์ตอนเนี้ยแบบใกล้ผมโคตรใกล้เลย
โคตรใกล้เลยเหรอ
คือเอ้ยถ้าผมเป็นพี่อะผมเจอมุมผมละผมพูดแค่นั้นละ
ฮะถ้าเกิดพี่เป็นคิมคือคิมเจอละ
ถ้าเกิด เออคือถ้าผมอะถ้าคือถ้าพี่รู้ใช่ไหมผมเช็คขอบเกาะเออถ้าเป็นผมคือผมเจอแล้วคนหนึ่ง
เฮ้ยอ้าวเดี๋ยวเฮ้ยอ้าวเดี๋ยวขอบเกาะ
เอาดิ เออ
เดี๋ยว
ไม่พี่บอกพี่เช็คขอบเกาะให้ละเอียดพี่ไม่เช็คให้ละเอียดอะโตจบแล้ว
เชี่ยมัน
เวลาใกล้หมดแล้วนะพี่ชิโร่เวลาใกล้หมดแล้วนะ
เช็คไงให้ละเอียดวะไอเกาะนู้นยังไม่ได้ไปเช็คเลย
อีกกี่นาทีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวไอเกาะนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปเกาะนู้นก่อน ในน้ำนี้ไม่มี
โอ้โหเสียวสันหลังวาบ เสียวสันหลังวาบ
ไม่เสียสันหลังวาบเลยนะ
อย่างชอบคู่หูดูโอเลย
ฮัลโหล เออ
พี่ชิโร่ผมบอกเลยว่าตอนแรกกับพี่อยู่โคตรใกล้เว้นเลยผมพูด พี่แบบไปอยู่ใกล้ๆเว้นกับพี่เปอร์วันสอง
เดี๋ยว
สามรอบได้อะ
แต่ตอนเนี้ย <laughs> แต่ตอนเนี้ยก็มีอยู่นะก็มีอยู่
แต่ตอนเนี้ย ก็ใกล้เคียงอยู่นะ
โอ้โหมีแหละพี่ใครมันต้องมีสักคนหนึ่งอะที่เกาะเนี้ย ขอต่อเวลาได้ไหม
พี่ชิโร่หาตอนไหนนะ
โอ้โห
ก็
สี่ทุ่ม 5ป่ะ
เชี่ย
คือถ้าหมดอีก5 นาทีใช่ไหมก็คือพวกผมทุกคนต้องใบ้เออแค่นั้น
อ๋อโอเค
ใบ้เออเดี๋ยวรอเหลือมันต้องเหลือ10 นาทีสุดท้ายเดี๋ยวรอ
เชี่ยเดี๋ยวก่อน
เนี่ยก็สี่ทุ่ม
เฮ้ย
25เมื่อไหร่ก็ใบ้ตอนนั้นอะ
ไอ้คู่ดูโออะไรเนี่ย มันอยู่เกาะนี้แน่เลยดูทรงแล้ว
บอกแล้วดูโอ
ไอเดซี่ถ้าเขาขึ้นบันไดมาบอกแล้วถ้าเขาขึ้นบันไดมาเขาเจอเราเลย
เดี๋ยวนะบันไดมันมีเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะบันไดอ๋อบันไดไอ้หน้านี่แน่เลยหน้าประตู
เฮ้ยอืม อืม อึ๊บ
เฮ้ย
อึ๊บ
เดี๋ยว
อึ๊บ อึ๊บ ฮึบไว้
<laughs>
ไว้ทุกคนฮึบไว้
เฮ้ยเกือบเหรออ้าวเดี๋ยวเฮ้ย
เงียบไว้
ได้ยินเสียงหายใจแล้ว
อีก3 นาทีครับถึงเวลาใบอีก3 นาที
ไว้
บันไดไหนวะ
ตอนนี้ครับได้เวลาใบครับเริ่มใบกันเลยครับ
มาเริ่ม
อยู่โคตรใกล้
อ่ะใคร
ไป
ทะเลแค่นั้นแหละอยู่โคตรใกล้ทะเล
บอกก่อนเอาไอ้คู่หูดูโออ่ะ
อยู่โคตรใกล้ทะเลผมอะ
เขาพูดเลยครับ ขออนุญาตพูดนะครับน้ำโคตรเย็นครับน้ำโคตร
อยู่แถวๆหิน
เย็น
ของผม
เออน้ำโคตรเย็นครับน้ำ
อยู่แถวหิน
ริมชายหาดอะริมชายหาดอะ
อยู่ตรง
ริมชายหาด
คู่นี้เลยดีกว่าขอบ
อ๋อแล้วไอ้คู่หูดูโอนี่มันอยู่ไหนอยู่เกาะไหนวะเนี่ย
เออ ริม
คู่หูดูโอ
คู่หูดูโอมันอยู่เกาะไหนวะ
โอ้โหบอกอะไรน้ำเย็นไม่เหรอเนี่ยเออ
เหลืออีก4 นาทีนะครับคุณ Shiro Kung
เฮ้ยชิบหายละ
เป็นใช่ปะ
เดี๋ยว
เออพี่เปอร์ยังไม่ได้ใบเลยพี่เปอร์อะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
เหี้ยโอ้โหแบบเว้นหมด
พี่เปอร์บอกอยู่ขอบไง
หมดคำใบ้อ่ะ
ขอบแบบพี่ขอบเกาะเลยป่ะ
ก็ขอบอ่ะ
ก็ขอบไปเฉย
พี่เปอร์ยังไม่ได้ใบเลยพี่เปอร์อะ
ขอบไปแล้วบอกไปแล้ว
เหี้ยโอ้โหแบบเว้นหมด
พี่เปอร์บอกอยู่ขอบไง
หมดคำใบ้อ่ะ
ขอบแบบพี่ขอบเกาะเลยป่ะ
ก็ขอบอ่ะ
ก็ขอบไปเฉย
แบบพี่ชิโร่แล้วพี่ไปคิดพี่เปอร์แบบหลายรอบมากอะที่ผมเห็นในเคนนะ
นั่นน่ะ
เฮียทำไมมัน เอ้
<laughs>
ยเดี๋ยว อ้าวเดี๋ยว
เจอใครอ่ะ
เดี๋ยวเอาตรงนี้มีพิรุธเดี๋ยวอ้าว
เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่ผม
เจอใคร
ไป
เฮ้ย
หมีพาวมาลอยมาแต่ไกล
ยูวี
เห็นพาวไปแล้วอ่ะ แต่ไม่รู้มันอยู่ไหน
คือแค่เนี้ยเราเดินผ่านบ่อยมาก
เออก็คือบอกไปแล้วว่าพี่เห็นแล้วอ่ะแค่นั้น
เฮ้ยเดี๋ยว มาอีกแล้วพาว
หาหผลหมีไปก่อน
หาคนบีบไปเลย
เออหาทั้งวันเลยชิโร่
<laughs>
พี่ชิโร่ว่าพี่แบบพี่ไปชิดพี่เปอร์แบบอยู่แบบใกล้กันไม่ถึง10อะไรอย่างเงี้ยแบบหลายรอบมาก
ขนหมีมันลอยมาหลายรอบแล้วแต่ผมไหนปล่อยอีกรอบสิ
แล้วสองคนนั้นก็ใกล้เหมือนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปล่อยแล้วคือเห็นเลยนะเอาไปเล่นไปนะ
เฮ้ยไอ้บ้านหลังนี้มัน เดี๋ยวนะ เอ้ยเดี๋ยวนะตกใจเสียงจาม
ถ้าเป็นขอบใช่ป่ะมีอยู่สองคนที่จะเจอคนแรกไม่ผมก็พี่เปอร์อะสองคนอะ
อืม
เออ
แต่อันนี้มันขอบมันก็เนียนอยู่นะพูดตามมันก็เนียนอยู่นะ
ขอบ เฮ้ยของ ผมโคตรขอบอะขอบสัตว์อะ
แบบอันนี้พยายามยัดเข้าไปอะนะ
แล้วแบบผมก็ไหนพี่ชิโร่อยู่โคตรใกล้เว้ยไหนอยู่โคตรใกล้อ่ะติดตัวกันเลยติดตัวกันเลยวะเนี่ย
<laughs>
นะ
เออหมดเวลาหาแล้วครับหมดเวลาหาแล้ว เคนครับพี่ชิโร่เปิดเคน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 นะเปิดเคน
เออ ไม่ต้องเปิดเคนเดี๋ยวพาเออเออ
อ๋อไอ้บ้านนี้ไอ้เหี้ย
มันอยู่ด้านใน
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วหาอยู่อย่างนั้นน่ะแม่งก็ซูมดูอยู่เงี้ย
เว้นอยู่ในบ้าน
หาไม่เจอ
เอาไปช็อกโกแลตพี่เอาไปช็อกโกแลตมา
บ้านรู้สึกว่าบ้านมันมีไม่เยอะนะที่วาร์ปเข้าได้แต่ว่า
พี่ชิโร่พี่
อ่ะมัน
ที่อยู่เกือบขอบเกาะอะ
ชิโร่มาดู นี่
ไม่รู้
พี่ชิโร่พี่ชิโร่
รู้แค่ว่า
เนี่ยนะ
พี่พี่เห็นมีปะพี่เห็นมุมที่พี่เมิน
หรือว่ามันเรียกว่าขอบเกาะวะ
อ๋อ ไอ้เชี่ย
เห็นมุมที่พี่เมิน
เฮ้ยไอ้สัตว์
มุมที่พี่เมิน
เข้าไปโอ้โหแล้วพี่ก็ลืมสังเกตว่ามันมี
เนี่ย แล้ว
เดินเข้าได้
เดี๋ยวแล้วผมก็
แดดพี่ต้องแดดเข้า
เข้าไม่ได้
ต้องแดดเข้า
อ๋อ
ใช่ตั้งแต่
คือโซเข้าไปเหรอหรือยังไง
แดดพี่แดด
ไม่ผมแดดเข้าไปแดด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 เข้า
แบบยืนชิดข้างในเลยก็แดดเลย
เออแดด ใช่ พี่ต้องดูมุมดี
อ๋อเนี่ยได้ละ
เนี่ยเออ
โอ้โหไอ้เชี่ยมันเนียนเอ้ยอันนี้เนียนจริงไอ้ที่นี้เนียนเนียนมาก เนียนแบบเนียนเวอร์เลยต่อไป
โอทะเลไซงามอ่ะ
เปอร์ LOL
ชิโร่ได้รู้เลยว่าชิโร่วิ่งมาตรงนี้เป็นที่แรกเลย
ๆไปทาง
ดีแล้ว
เฮ้ย
มีถ้าพี่ได้อ่านไว้มันมีช่วงผมวิ่งผ่านมา
พี่พี่ ขอบไม่ดีเนี่ย
มี
เห็นนะเห็นผมวิ่งผ่านด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหพี่เปอร์
โอ้โคตรเนียนโคตรเนียนอ่ะ
ไอ้เชี่ยไอ้อันนี้เนียนจริงเดี๋ยวไอ้คิมเดี๋ยวดูของไอ้คิมดิ
นี่ดูชื่อผมดีนะน่ะเห็นว่าซ้ายมือวะ
เดี๋ยวดู
นั่นน่ะ
เน้นจัดอะบอกแล้ว
คิมดิ
คืออะ
อร่อยเลย
พี่อะไม่ใช่มุมแบบผมคือพี่อะไม่ใช่ผมเว้ยคือถ้าเป็นผมอะผมเจอมุมของตัวเองไปแล้ว
โอ้เนี่ยโอ้โหคิมแล้วคิมโคตรเนียนเลยแล้วพี่ชิโร่เดินผ่านพี่
แต่เดินเดินเดินพี่โหลอยู่ข้างบนอากาศ
คิม
โอ้โห
เดินผ่านตรงนี้7-8 รอบเอา
แต่
ก็ยังไง
เนี่ย
ไอแต่ละที่
อ๋อ โอ้โห
แม่งอาศัยไอของกำบัง
มันเดินเข้าไปได้เลยเนี่ยเดินเข้าไปได้เลย
เฮ้ยอันนี้มันที่ที่อันตรายที่สุด
ทั้งนั้นเลยเย้ย
เนาะ
คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดนี่หว่าเนี่ย
เออบอกแล้วบอกแล้วขอบขอบอ่ะ
โอเคเดี๋ยวถ้าเกิดเล่นรอบหน้าผมจะบอกกฎชัดเจนแล้วคือห้ามโซเข้าไปในแบบในมุมมองที่แบบว่ามันแบบอยู่ข้างในอะไรเงี้ยห้ามโซเข้าไปนะแบบถ้าเกิดมันเป็นที่แบบว่าซอกเข้าไปแทรกเข้าไปได้เนี่ยเนี่ยเข้าไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดแบบ
อืม
โซเข้าไปเงี้ยอันเนี้ยไม่เอาละเพราะว่าเมื่อก่อนเคยพูดไอ้กฎนี้ไว้อยู่ว่าห้ามโซเข้าไปแต่ไม่ได้บอกเว้นไงผมแม่งก็หาเว้นไม่เหอะนะครับแม่งไม่เจอสักทีโอ้โห
พี่ชิโร่พี่
เอ้ยสนุกว่ะเดี๋ยวรอบหน้าเป็นผมเป็นคนแอบละแล้วเดี๋ยวชวนใครมา san kung อะไรเงี้ยมาเล่นโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวผมว่าจาก200เป็น250ดีกว่าเลยเสียเงินอีกแล้วแล้วหาไม่เจอสักคนเลยโอ้โหแม่ง ไอตอนแรกก็ลืมแบบบอกกฎที่ชัดเจนไงว่าห้ามโซเข้าไปนะครับเพราะว่าไอคลิปที่ผ่านมามันแบบไม่มีโซไงแบบมันแบบซ่อนตามมุมได้เลยนะครับแต่ในคลิปนี้ผิดพลาดจริงครับผมผิดพลาดเองนะครับแล้วน้องเว้นเขาไม่รู้ครับก็เข้าโซโหเข้าไปในบ้านมันเลย แล้วส่วนไอที่ที่เปอร์แอบที่พีแอบแล้วก็แบบของคิมแอบคือแบบมันเนียนจริงนะเว้ยพี่ไม่เคยคาดไม่ถึงเลยว่าเอ้ยมันจะมีเหรอวะไอ้ที่แบบนั้นเพราะ
เนียนเนียน
เดินเดินเข้าไปเช็คเอง
ปกติเห็นแบบ ซ่อนตามบ้านตามมุมอะไรเงี้ย ไม่คิดว่าแบบจะเข้าไปในซอกแบบขนาดนั้น พี่แม่งลืมคิดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราลองไปศึกษาแบบให้มันดีกว่านี้ละเหี้ย
มันจะเรียกเดินมั่วๆเลย
โอเค แล้ววันนี้ก็250
แล้วก็
บาทบิดครับไปแล้วหนีแล้วไปแล้ว
อ่าลุม
ไปแล้ว
ไปเข้าเฮ้ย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 ไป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 
ไปแล้ว ไปแล้วตามไม่ทันหรอก โอเคครับเพื่อชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นอย่างผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมให้เงินเขาหลังไมค์ครับผมแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่เปอร์มากเลยครับผมที่มาร่วมสนุกแล้ว
ครับผม
เฮ้ยมีคนตามอีกเหรอเนี่ยโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผมพี่เปอร์บายหน่อยครับ
บ๊ายบายครับ
เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับซ่อนแอบนะครับเดี๋ยวซ่อนแอบคลิปหน้าเดี๋ยวจะเป็นเกาะอะไรมาติดตามนะครับบ๊ายบายครับผม